ใส่ถุงทราย 5 กิโลเตะขาได้ แต่ทำไมยังเดินไม่ดี วันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ReBRAINเราก็จะมาเล่าถึงเรื่องปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่คนไข้เป็นกันเยอะมากๆเลย ที่อย่างที่บอกต้นคลิปเลยครับว่าเตะขาได้เดินได้เยอะแล้ว แต่ทำไมยังเดินไม่สวยเดินไม่ดีนะครับ ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาเกิดร่วมกับการอ่อนแรง แต่ว่าไม่ใช่การอ่อนแรงนะทุกคน ปัญหานี้เราเรียกว่าการสั่งการซึ่ง 2 ปัญหาปัญหาอ่อนแรงกับปัญหาการสั่งการเนี่ยก็จะมีสาเหตุที่แตกต่างกัน แล้วก็มีวิธีการฝึกและการจัดการหรือการทำกายภาพบำบัดเนี่ยแตกต่างกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราควรจะรู้ครับว่าปัญหาที่คนไข้เป็นอยู่ตอนนี้คือการอ่อนแรงหรือว่าการสั่งการไม่ดี เราจะได้ฝึกให้ถูกและคนไข้จะได้ดีขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพการสั่งการนะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งความสามารถของกล้ามเนื้อและระบบประสาทที่ทำงานร่วมกัน ให้เกิดการสั่งการในการหดตัวนะครับ นอกจากการสั่งการให้หดตัวแล้วเนี่ยก็จะมีรายละเอียดและความสามารถของการสั่งการอื่นๆนะครับ อย่างเช่น การสั่งการให้เกิดการออกแรงที่พอดีกับน้ำหนัก การสั่งการให้ออกแรงที่เหมาะสมกับการเคลื่อนไหวที่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของการสั่งการเนี่ยคือการประมวลผลการเคลื่อนไหวร่วมกับสมอง แล้วสั่งการให้กล้ามเนื้อออกแรงให้พอดีนะครับ ยกตัวอย่างการสั่งการที่ไม่ดีนะครับ อย่างเช่น คนไข้บางคนเนี่ยเตะขาได้แล้วถุงทรายก็หลายกิโลก็เตะได้นะครับ มีแรงเยอะเลย ยืนเดินได้ปกติ แต่ว่าเข่ายังแอ่นอยู่นะครับ หมายความว่าตอนเดินเนี่ยเข่าดีดไปด้านหลัง หรือว่าเกร็งเข่าเกร็งหน้าขาเยอะจนเกินไปการออกแรงได้เยอะเนี่ยหมายความว่ากำลังกล้ามเนื้อดีนะครับ แต่ว่าการสั่งการอาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนเดินเนี่ยการเหยียดขาต้องเหยียดให้พอดี ออกแรงไม่ต้องมากที่สุดก็ได้ แต่หลายคนครับที่มีปัญหาเข่าแอ่นเนี่ยจะออกแรงให้พอดีหรือว่ากลางๆไม่ค่อยได้ ออกแรงได้แค่ออกแรงเหยียดให้สุดเลยแรงๆเลยนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างของปัญหาการสั่งการที่ทำให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจก็คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนไข้หนึ่งคนนะครับมีแรงกำเนาะและเขาหยิบแก้วที่เป็นทรงที่เป็นพลาสติกแข็งเลยเนี่ยกำได้หยิบได้แล้วก็ออกแรงเยอะได้กำได้ เราก็รู้สึกว่าคนไข้เก่งแล้วดีแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็หมายความว่ากำลังกล้ามเนื้อของการหยิบจับเนี่ยมีกำลังได้ดีนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คนไข้คนนี้เนี่ยเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วกระดาษนะพอเขาหยิบเนี่ยกระดาษยู่ไปหมดเลย แล้วน้ำก็หกเอ่อล้นไปหมดเลย หมายความว่าแรงเยอะแรงดีถูกต้อง แต่การสั่งการให้พอดีกับน้ำหนักกับสิ่งของเนี่ยยังไม่เหมาะสมยังไม่พอดี สมองระบบประสาทและการหดตัวของกล้ามเนื้อไม่สามารถออกแรงเบาๆให้พอดีกับน้ำหนักของของได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาการสั่งการอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเล่าให้ทุกคนเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าปัญหาของคนไข้เราคืออ่อนแรงหรือการสั่งการไม่ดีแล้ว เราจะได้พาไปออกกำลังกายหรือพาไปทำกายภาพบำบัดให้แก้ปัญหานั้นอย่างมีประสิทธิภาพนะครับนี่คือคำตอบครับว่าทำไมเตะขา 5 กิโลได้แต่ว่ายังเดินไม่สวยเดินไม่ดีเพราะว่าการออกแรงเยอะๆทำให้มีกำลังแต่ไม่ได้ทำให้การสั่งการกล้ามเนื้อดีขึ้นแล้วก็การเดินสวยการเดินดีเนี่ยต้องใช้การสั่งการที่ดีพอสมควรเลยแหละที่จะออกแรงให้พอดีกับท่าทางกับจังหวะการเดินที่ถูกต้องสำหรับการจัดการปัญหาการสั่งการเนี่ยจริงๆก็มีหลักการและแนวทางของการฝึกที่แตกต่างกับการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกำลังอย่างเช่นการออกกำลังกายโดยที่มีเป้าหมายการออกกำลังกายโดยที่ต้องเคลื่อนไหวให้ช้าการออกกำลังกายโดยที่ไม่เน้นน้ำหนักที่เยอะนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับสอนการฝึกการสั่งการสำหรับคนไข้คนไหนที่มีแรงเยอะแล้วมีแรงดีแล้วแล้วอยากจะฝึกควบคุมการเคลื่อนไหวให้ดีให้มีคุณภาพมากขึ้นยังไงรอติดตามชมกันนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะให้พี่ๆลองสังเกตดูว่าคนไข้ของเราตอนนี้มีปัญหาเรื่องการสั่งการหรือปัญหาเรื่องการอ่อนแรงมากกว่ากันนะครับจะได้ฝึกให้ถูกต้องนะแล้วถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์ถามกันในนี้ได้เลยหรือว่ามาคุยกับผมใน Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะครับทุกวันพุธ 11:30 น.สำหรับวันนี้ ReBRAIN ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะเราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้านะคะใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะหรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับพวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมองมีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการนะครับแล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมองอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ